เช่นเดียวกับช่วงต่อไปนี้ค่ะ เขาจะหวานเขาจะขอแต่งงานกันยังไง ไปติดตามกับ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
คุณเฟิร์สครับผมโทรมาจากรายการน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับช่วง ซี พี Will You Marry Me ครับคุณเฟิร์ส แฟนคุณเฟิร์สส่งเรื่องราวมาว่าอยากทำเซอร์ไพรส์ให้คุณเฟิร์สเลยโทรมาถามคุณเฟิร์สว่าคุณเฟิร์สอยากทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคุณแพรหรือเปล่าครับ
อ๋ออยากครับได้เลยครับ สักประมาณสองชั่วโมงได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปหาที่เลย
ขอบคุณมากคุณเฟิร์สครับโอเคครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณเฟิร์สว่าที่เจ้าบ่าวของเราวันนี้ ที่จะมาร่วมมือเพื่อตลบหลังทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแพร ผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี และนี่คือ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรวิทย์ธานวิทยากุลครับอายุ ยี่สิบหก ปีชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับทำงานอยู่บริษัทไทยเวสทอนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ส่วนแฟนผมชื่อนางสาวอัครภาสมหวังชื่อเล่นชื่อแพรครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ผมไปเจอกันตอนเรียนอยู่ที่ชุมพร ผมก็เห็นเขาแปลกดีตัวอ้วนๆแต่ตัด skinhead คุยไปคุยมาก็ถามขึ้นมาเป็นแฟนกันไหมแค่นั้นแล้วก็เป็นแฟนกันเลย จากตอนที่เริ่มคบกันเข้าปีที่หก ผมมีอุปสรรคในความรักของผมคือความห่างไกล ก็คือผมทำงานอยู่ชลบุรีเขาอยู่นนท์ เราใช้ชีวิตแตกต่างกันผมเป็นวิศวกรเขาเป็นแม่ค้าขายแกงเวลาที่ให้กันก็จะน้อยลงแล้วก็เหมือน ผมเคยเป็นคนเจ้าชู้ครับแล้ว แฟนผมจะไม่ค่อยเชื่อใจพอความเชื่อใจมันหมดไปครับเขาก็จะมีพวก ระหองระแหงกันบ้างถึงขั้นเลิกกันเลย ผมก็ขอโทษแล้วก็ บอกว่า ผมจะเลิกแล้วเลิกไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจะรักเขาคนเดียว เขาก็ให้โอกาสผมอีกหนึ่งครั้ง เซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะทำให้เขาเห็นว่าผมจริงจัง พร้อมที่จะเป็น เป็นคนคู่ชีวิตของเขาแล้ว พร้อมที่ว่าจะใช้ชีวิตไปกับเขา ซี พี ครับช่วยผมด้วยนะครับ แพรแฟนผมนะครับเขาชอบกินไอติมแล้วก็กินข้าวครับแต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกนะครับเขาจะเลือกกินไอติมมากกว่า นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแผนผม ในครั้งนี้
ถ้าคุณแพรชอบทานไอศครีมเอามากๆแบบนี้ ซี พี แมนของเราก็จัดคุณครูพิเศษมาสอนให้ถึงที่เลยล่ะครับ แต่ไอศครีมจะออกมาเป็นแผนเซอร์ไพรส์แบบไหนไปชมกันเลยครับ
พี่หลิงครับแฟนผมชื่อลูกแพรผมก็เลยอยากเอาลูกแพรเนี่ยมาใส่ในขอพิเศษในวันนี้พี่หลินช่วยสอนผมทำหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ ตีเร็วๆ แรงกว่านั้นอีกไม่ได้อย่าให้หก
อย่างเหนียวเลยพี่
เราจะตีให้มันแรงๆเพราะไม่งั้นคุณก็จะเหนียวอีกนาน
นี่นะครับ
เป็นยังไงล่ะครับคุณเฟิร์สกับการทำไอศครีมครั้งแรกให้กับคนที่เรารักมันไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะครับ
เมื่อยไหมครับ
เมื่อจะกระสู้ครับ
เพื่อความรักที่ใช้ทั้งหัวใจและวัตถุดิบต่างๆปรุงแต่งให้มีอรรถรสที่หวานชื่นกับการทำไอศครีมที่คุณเฟิร์สตั้งใจทำจะออกมาเป็นอย่างไรต้องมาลุ้นกันล่ะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่คุณเฟิร์สจะต้องเสิร์ฟไอศครีมพร้อมส่งตรงถึงหน้าบ้านให้คุณแพ้กันแล้วล่ะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปทำเซอร์ไพรส์ทั้งทีต้องขอลงมือตกแต่งรถให้ดูสวยงามกันก่อนนะครับ
นะครับตอนนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือแค่การเซอร์ไพรส์อย่างเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นในรถเลยครับเราจะไปเซอร์ไพรส์กันแล้วไป
ครับผม มาครับ Messenger ไปแล้ว
พี่เฟิร์สครับ ตอนนี้ใกล้เวลาที่จะต้องทำเซอร์ไพรส์ให้กับพี่แพรแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นสุดๆแล้วตอนนี้ อย่าให้พูด มันแทบจะหลุดออกมาแล้ว
คุณแพรครับ คุณแพรครับ คุณแพรอยู่ไหมครับ มีของมาส่งครับ มีคนสั่งครับ มีผู้ชายคนหนึ่งฝากมาให้ครับ
อ้วน นี่คือไอติมที่พี่ทำให้นะรอพี่แป๊บนึง อ้วนมานี่ นี่คือไอติมที่พี่ตั้งใจทำมาให้อ้วนนะพี่รู้อ้วนชอบ เดี๋ยวลองชิมไอติมหน่อยเนาะ ไอติมอร่อยไหม
อร่อยมาก
จริง ตั้งใจทำเลยนะเนี่ย
มีอะไรบ้าง
มีนมมีน้ำเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีลูกแพรชื่ออ้วนด้วย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือใจพี่ ที่พี่ใส่ ลงไปในนี้ตั้งใจทำ ตลอดหกปีที่เราคบกันมาอ้วนอยู่กับพี่ตลอด ถึงเราจะ ไม่ค่อย รักกันแบบคู่อื่นแต่ว่า เหมือนไอติมนี่แหละที่ว่าถึงจะไม่อร่อยมากที่สุดแต่ มันก็ มีทั้งหวานทั้งขมเหมือนชีวิตเรา เนาะ
อืม ขอบคุณค่ะ
มีอีกหนึ่งอย่างที่พี่อยากจะถามอ้วน แต่งงานกับพี่นะ แต่งงานกับพี่นะ
แต่งค่ะ
อะไรนะ
แต่งค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
แต่งค่ะ ขอบคุณนะ
พี่รักอ้วนนะ
รักพี่นะ
โอ้ โอ้ยยินดีด้วยนะลูกนะขอให้มีความสุขนะสองคนเลยนะ
ครับ ครับ
จ้ะ <laughs> เซอร์ไพรส์ไหม
สวยมาก ขอบคุณดำมากว่าไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาพูดกับดำเลย มันเป็นเหมือนความฝันมันเป็นจริงอะค่ะ มันตื่นเต้นมากค่ะ มันไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายไม่ถูกจริงๆค่ะ ทุกคนต้องแบบได้สัมผัสมันค่ะ จะได้รู้ว่ามันรู้สึกดีแค่ไหนค่ะ ขอบคุณมากที่ทำให้อ้วนขอหอมแก้มหน่อย
ขอบคุณที่อ้วนคอยอยู่คอยดูแลพี่ตลอดคือไม่ไม่ทิ้งพี่ไปไหนเลยคอยดูแลพี่คอย คอยด่าพี่คอยดุพี่จนให้พี่มีจนถึงวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้วนจริงๆอยู่กับพี่ไปนานๆนะ
ความรักของคนสองคนที่มีทั้งความหวานและความขม ผสมอยู่ในความรักของทั้งคู่ แต่เมื่อผสานผสมและหล่อรวมหัวใจเข้าด้วยกันแล้ว ก็ไม่มีคำว่าหวานเกินหรือขมไป สำหรับเราสองคน
วันนี้ขอบคุณ CP
เติมชีวิตที่ดีให้คู่ของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ทาง CP ขอมอบภาพแห่งความประทับใจเพื่อเติมเต็มชีวิตที่ดีให้กับการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ในวันนี้
ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อย